จิมมี่พิฆเนศสุขหยิก คิกละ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  boxing
เคยมี moment ไหนไหมคะที่เราเห็นตัวเองในกระจกแล้วมีความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ในแบบที่เราอยากจะเป็น
เคยมีพี่ตอนที่แบบดูกระจกแล้วแบบ ฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยตอนที่แบบท้อจัดๆตอนที่แบบช่วงประมาณหนึ่งถึงหนึ่งถึงสามปี ที่แบบว่าหนูไม่ชนะใครเลย หนูแบบแพ้ทุกๆคนเวลาไปแข่งขันอะไรเงี้ยค่ะแพ้ทุกๆคนกว่าจะได้เหรียญแต่ละเหรียญแบบยากลำบากมากแล้วก็ซ้อมซ้อมอยู่เพื่อนเขาก็กลับไปกินข้าวกันหมดแล้วอย่างเงี้ยเราก็อยู่เราก็อยู่คนเดียวเราก็แบบมอง ก็แบบเออฉันมาทำอะไรวะทำไมฉันแบบเราไม่ได้ชอบทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยทำไมเราถึงยังอยู่ ทำไมเราเรามาทำอะไรตรงนี้ทำไมมันเหนื่อยจังเหนื่อยด้วยโดนต่อยทุกวันด้วยปากแตกทุกวันด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่ามีมีคิดเหมือนอย่างที่พี่ถามหนูเลยว่ามันมันมีอยู่แล้วค่ะแต่พอ พอมาได้กับมันแบบคุณครูที่สอนหนูอ่ะเขาเหมือนกับเหมือนจับทางอะไรหนูได้ไม่รู้สักอย่างหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าให้หนูอดทนเพราะว่าเขาขอเวลาอีกแค่ปีหนึ่งเขาจะทำให้หนูแบบติดทีมชาติให้ชนะทุกคนให้ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้แล้วก็บวกกับด้วย ด้วยที่ว่ามันเหมือนกับมีแรงผลักดันจากครอบครัวด้วยหนูอยู่ตรงนี้เพราะครอบครัวเพราะครอบครัวเขาอยากให้ ให้เราได้ดี ขึ้นขึ้นในในด้านนี้เพราะเขาเห็นว่าเขาเชื่อมั่นในตัวหนูว่าหนูทำได้ถึงหนูจะเป็นแบบนี้ถึงหนูจะเป็นตุ๊ดถึงหนูจะเป็น LGBTQ แต่ว่า เขาเขาคิดว่าลูกเขาทำได้ไม่ว่าจะในหน้าที่ไหนๆไม่ว่าจะเป็น แต่งสวยหรือว่าในในใน part ของการต่อสู้ที่จะต้องไปต้องสู้กับคนอื่น ลูกเขาทำได้ และหนูก็ได้คำตอบว่าพ่อแม่เขาเชื่อใจฉันแบบนั้นสิ่งสำคัญต่อมาคือหนูก็ต้องเชื่อใจในตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันก็ทำได้เพราะทุกคนมีสองมือสองเท้าเท่ากันมันเลยทำให้หนูอยู่ต่อแล้วก็ active ตัวเองจนหนูติดทีมชาติในปีที่สี่
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ